สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนอนหลังจากที่เราห่างหายจาก Blox Fruits ไปนานนะครับก็ไม่รู้นานหรือเปล่านะคลิปล่าสุดก็น่าจะเป็นคลิปไอกีตาร์ป่ะผมลืมแล้ว <laughs> คือไม่ได้มาเล่นแบบว่านานมากเลยอ่ะทุกคนเออแล้วช่วงนี้นะครับไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีก็คือเพิ่งกลับมาจากการที่ไปเที่ยวนะครับเที่ยวกับพวกพี่วินนะครับอะไรประมาณนี้เออแล้วก็เพิ่งได้กลับมาโอเคเขาเดินดีกว่าวันนี้นะครับผมก็จะทำดาบนะครับดาบคู่ของโอเด้งนะทุกคนนี่เป็นดาบนี้เลยนะครับตอนนี้ mastery ผมหกร้อยแล้วผมไปฟาร์มมาจนหกร้อยไม่รู้หกร้อยน่าจะนานแล้วล่ะโอเคทุกคนนี่นะครับนี่นะมาต้องการอ่าไอไฟนี่นะครับแล้วก็เขี้ยวนะครับแล้วก็อ่าไออันนี้นะครับ scrap scrap อย่างนั้นนะ <laughs> มันคือเศษชิ้นส่วนนะครับทุกคนโอเคซึ่งอันแรกนะครับที่ผมจะมาทำนะครับก็คือ scrap นี่เลยซึ่งถ้ามันทำแล้วมันจะดียังไงอันนี้มันจะบวกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือความแรงแต่ระดับมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ระดับมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออซึ่งผมก็ทำอันนี้แหละแต่ว่าไอ้ดาบที่มันแบบว่าเพิ่มเยอะๆผมเห็นอยู่ดาบนึงนะครับก็คือดาบอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาหานะครับในคลิปหน้านะครับคือคือดาบชังคูดเนาะดาบเซเบอร์นั่นเองนะทุกคนนี่เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน damage อ่ะอันเดิมแม่งก็โคตรแรงอยู่แล้วอ่ะอือเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำดาบอันนี้ก่อนเลยละกันนะครับนี่ดาบโอเด้งคู่อันแรกนะครับ scrap เราก็หาจากที่นี่นะครับทุกคนเกาะนี่เลยนะครับแต่ถ้าอยากหาแบบว่าแบบดีๆแบบว่าแบบเร็วๆหรืออะไรเงี้ยผลพระก็ได้นะครับแต่ว่าอ่าผมชอบใช้เป็นผลในนี้มากกว่าผลบาร์กี้นะครับทุกคนเพราะว่าผลบาร์กี้มันแบบว่ามันมันจะตีเราไม่เข้านะครับผมชอบมากเลยเนี่ยเวลาไปฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องแปลงร่างอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็ต้องแบบรอแปลงร่างตุ้มอีกผมไม่รู้นะครับตอนนี้ผมมีเก้าสิบเก้าแล้วแล้วผมจะฟาร์มมันได้อีกหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีโอกาสได้นะครับมันมีโอกาสได้สองอันก็คืออ่าอันนี้ leather แล้วก็อันนี้นะครับสองอันนี้แต่ว่าตอนนี้ผมฟาร์มมาตั้งนานนะมันครั้งที่เก้าสิบเก้าเออแล้วมันไม่น่าจะได้ด้วยนะครับนี่ผลบาร์กี้ดูทุกคนเห็นนะ เนี่ยเนี่ยเห็นนะแต่ว่ามันใส่ skill เราได้นะแต่ว่ามันจะฟันเราไม่เออเออไม่ใช่ผลบาร์กี้อันนี้ไม่ใช่ผลบาร์กี้ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้คือผลบาร์กี้นะครับนี่นี่เวลาเขาตีเรานะครับเขาจะตีเราไม่เข้าเลยนะแต่ skill ก็ตีไม่เข้าเออแม่งเมื่อกี้ไปเจอผลประตูเฉยเลยเออนี่นะครับทุกคนเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าผมมีตั้งเก้าสิบเก้าอันนะทุกคนเนี่ยผมฟาร์มมาจนเก้าสิบเก้าอันนะซึ่งมันเยอะมากเลยนะทุกคนเฮ้ยเอ้ยไอตัวนี้ไม่ใช่นะครับไอตัวนี้ไอตัวนี้อย่าอย่ามาตีมันนะครับแต่ถ้าจะตีเราจะตีแค่ตัวข้างล่างตัวฝั่งนี้นะครับทุกคนเออตัว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเวลอะไรประมาณนี้นี่แล้วก็ตีแค่ตัวนี้พอสังเกตดูได้ง่ายนะครับถ้าผลบักกี้เอามาฟาร์มนะเราต้องตีตัวที่มันถือดาบเห็นนะมันถือเงามันถืออะไรเนี่ยเออก็นับเป็นดาบนะทุกคนเออมันจะฟันไม่เข้านะครับในผลบักกี้อะไรประมาณนี้โอเคทุกคนถ้าใครจะมาฟาร์ม slab แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้แหละสแลกสแลบสแลกอะไรสะอะไรนี่แหละเออนั่นแหละ scrap เออประมาณนั้นนะครับก็คืออันแรกนี่เลยอันต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปฟาร์มนั้นก็คือเขาอันนี้เลยทุกคนนี่นี่เขาตรงกลางนะครับอ่าซึ่งเขาอันเนี้ยอ่าเราต้องไปที่เกาะเต่านะครับทุกคนไปที่เกาะเต่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปนะครับเกาะเต่านี่เกาะเต่าก็คือเกาะอันนี้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นเกาะตรงกลางเลยนะครับซึ่งอ่าตรงนี้นะครับมันไม่ได้ถือดาบนะทุกคนเออเราก็ต้องเอาอ่าผลพระไปนี่นะครับทุกคนผลพระนี่เลยแล้วเราก็ต้องไปข้างบนครับปิ้วอ่าไม่ใช่ ไม่ได้เล่นนานแม่งลืม skill ไปหมดแล้วนี่นะครับเราต้องมาข้างหลังตรงนี้นะครับตรงนี้มันใช้หมัดเนาะเราก็ใช้ผลบากี้ไม่ได้นะครับทุกคนเอออะไรประมาณนั้นโอเคแล้วเราก็อย่างนี้เลยแล้วเราก็ตีตีตีไปครับมันมีโอกาส drop นะครับแต่ว่าอ่าโอกาสมันออกยากอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ผมฟาร์มมันออกยากมากเลยอ่ะจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็ยากเออสรุปยากหรือไม่ยากวะ <laughs> ก็ฟาร์มประมาณสิบนาทีอาจจะได้อันนึงหรือเปล่าแต่ถ้าโค้ชโชคดีหน่อยก็คือแบบตีแป๊บเดียวได้สองอันเลยประมาณนี้แต่ถ้าเป็นผมใช่ไหมน่าจะฟาร์มสักพักนึงอะ <laughs> แล้วบอกพูดนะครับมันมีอะไรมาใหม่บ้างทุกคนนอกจากการอัปเกรดหรืออะไรเงี้ยผมไม่รู้จริงๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนช่วงนี้ก็ตันๆหน่อยนะไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะฮะทุกคน <laughs> ช่วงนี้เบื่อเบื่อช่วงนี้ช่วงนี้แบบมันมันแบบมันพักผ่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วมันก็แบบว่าอยากพักผ่อนอีกอะไม่อยากทำงานนะ <laughs> ช่วงนี้อยากขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะแต่ก็ลงเหมือนเดิมให้ทุกคนดูแหละเออเนาะเนี่ยผมฟาร์มมาสักพักมันยังไม่ได้เลยไหนนะทุกคนเห็นนะมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าโชคดีก็ได้เยอะนะถึงมันจะเป็นสีฟ้าอย่างงี้ก็ตามนะครับมันไม่ใช่แบบว่าสีม่วงอย่างเงี้ยเออบางทีแม่งสีม่วงเนี่ยหาง่ายกว่าไอ้พวกนี้อีกใช่ปะล่ะเออมั้ง <laughs> มั้งเนอะ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงทุกคนวินินี่วินิเชียงใช่ปะวินิชูเชียงช่วยช่วยช่วยอะไรประมาณนั้นแหละได้มาแล้วครับเป็นสิบอันเนาะมันต้องใช้สิบอันนะครับแล้วก็อ่าอันสีอันนี้นะครับอันไฟอันนี้นะครับทุกคนโอเคผมมาพาไปนะครับเราต้องไปที่เกาะนะครับอ่ามัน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 คือเกาะอันนี้นะครับมันคือเกาะแบบว่าอ่าเกาะเรือนะครับเป็นเกาะของโจรสลัดนั่นเองนะทุกคนซึ่งผมก็ save ไว้ที่นี่แล้วเรียบร้อยฮ่าเป็นไงล่ะนี่นะครับทุกคนเกาะนี้นะนี่มันจะมีเสาธงหรืออะไรเงี้ยเป็นเป็นใบเรือนะครับอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเราก็มาที่นี่เลยพอเรามาที่นี่ใช่ไหมเราจะฟาร์มตรงไหนก็ได้มั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมชอบมาฟาร์มข้างบนตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยถ้าใครจะฟาร์มตรงไหนก็ลองดูนะครับไม่รู้ว่าตรงอื่นได้หรือเปล่าแต่ว่าผมชอบมาฟาร์มข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับเรามีโอกาสที่เราจะได้ bone ได้เห็นนะทุกคนเนี่ยเห็นนะเราได้ bone ด้วยสี่อันเห็นนะเออเรามีโอกาสได้ bone แล้วก็ได้ไอ้ของที่เราอยากได้นะครับมันก็คือไอ้ไฟนี้นะครับเราต้องหาสิบอันนะทุกคนสิบอันนะซึ่งมันก็ถามว่าหายากไหมมันก็ยากอยู่นะยากมากยากมากทุกคนยากมากแต่ก็แล้วไงเราก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนี่ยวิธีการตีของผมก็ตีประมาณนี้แหละครับผมตีแต่ข้างบนนะอืมตีอะไรประมาณนี้ มันก็จะได้ bone มาด้วยแล้วมันก็จะได้นะมาด้วยซึ่งมันดีมากดีสุดๆไปเลยเออและอีกอย่างนะครับเราต้องใช้ผลพระเนาะตรงนี้เนาะเพราะว่ามันไม่มีตัวที่แบบว่าถือดาบเลยอะไรอย่างงี้ไม่รู้ตัวข้างล่างหรือตัวไหนมันถือดาบอะนะทุกคนแต่ว่าผมจะฟาร์มแค่ตรงนี้ก็พอละมาฟาร์มเองแต่ผลพระมันก็ฟาร์มดีนะทุกคนฟาร์มฟาร์มดีมากเลยอะแต่ว่าถ้าเจอไอตัวที่ถือดาบผมจะใช้ผลบากี้ <laughs> ไม่รู้เป็นไรชอบใช้ผลบากี้มากกว่านี่นะทุกคนผมบอกแล้วตรงนี้มันหายากนะครับหายากกว่าตรงเมื่อกี้แน่ๆเลยอะเพราะว่าผมเคยฟาร์มแบบประมาณสักสิบนาทีได้อันนึงอะโคตรนานอะนานจริงอันนี้ก็น่าจะสิบนาทีเหมือนกันนะผมว่าเนี่ย ไม่แค่อันเดียวอุตส่าห์เหลืออันเดียวเพื่อที่ผมจะให้แบบว่าคลิปมันไม่ยาวนะครับทุกคนมันก็ยาวเฉยเลยดูสิเนี่ยได้แต่ bone นะทุกคนได้แต่ bone bone เยอะมากเลยตอนนี้ bone ผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ bone อ๋อนี่ไงผมมี bone อยู่หนึ่งร้อยหกอันนะทุกคนเฮ้ย bone น้อยมากเลยอ่ะอ๋อที่ bone น้อยผมเอาไปทำอันนี้มานี่หว่านี่ผมเอาไปทำกีตาร์มานะครับทุกคนกีตาร์อ่ะฮะไหนกีตาร์ นี่นะครับกีตาร์กีตาร์โคตรเล็กเลยอ่ะ <laughs> กีตาร์เล็กเกินถ้าใครยังไม่ดูนะครับว่ากีตาร์เอามาจากไหนนะครับก็ไปดูได้นะครับทุกคนเนาะในคลิปของผมนะครับเนาะเออในคลิป Blox Fruits เนาะก็ไปหาหาดูนะครับมัน หาได้อยู่แล้วเออสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงได้แล้วโอเคเราครบแล้วครับสิบอันนะครับอันนี้สิบอันอันนี้สิบอันนะครับแล้วก็อันนี้หกสิบอันโอเคเรามีเก้าสิบเก้าอันครบพอดีเลยนี่มีแค่สามชิ้นนี่แหละครับทุกคนที่เราต้องใช้นะครับแต่ว่าอ่าตังใช่ไหมตังเราก็ไม่ต้องเอาใช้นะครับเพราะว่าอ่าตีมันน่าจะตีแค่เอาของไปเฉยๆนะไม่ต้องเอาตังแบบว่าไปแบบห้าล้านได้ครั้งนึงไม่น่าไม่น่ามีไม่น่ามีเลขอย่างตังผมมีเก้าสิบล้านโอ้ยตังผมจะร้อยล้านแล้วอือทำคอนเทนต์มาคอนเทนต์แบบตังร้อยล้านหรืออะไรเงี้ยฟาร์มตังจนตังหนึ่งร้อยล้านโอ้ยน่าจะยากกว่านะสิบล้านเนี่ยโอ้โหแล้วตังมันกี่บาทด้วยคนหนึ่งพันห้าร้อยได้สามล้าน สามล้านแล้วตังมันขายได้ <laughs> เอาแบบว่าเอาเอาตังเอาตังเอาตังในเกมไปขายได้แบบว่าไอ้สิบล้านบาทนะครับสิบล้านบาทผมขายให้ถูกๆครับอะไรเงี้ยโอเคทุกคนเราต้องมาเกาะแรกนะครับตรงนี้นะครับทุกคนเนาะเออประมาณนี้ตรงนี้เกาะแรกใช่ไหมโอเคอันนี้คือเกาะแรกเราก็ต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับซึ่งของที่เราจะมาทำนั่นก็คือนี่เลยสามชิ้นนี้เลยนะครับทุกคนนี่ก็คือครบแล้ว ครบแล้วนะครับที่เราไปหาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราลอง test damage ดูนะครับว่า damage มันจะเท่าไหร่นะครับผมว่าผมต้องไปใส่ผลบาร์กี้นะเพื่อที่เป็นการ test ที่ดีที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้นะซึ่งผลมันถูกมากเลยนะทุกคนเออมันถูกมากเลยถูกแบบสุดๆอ่ะโอเคทุกคนตีธรรมดานะครับ ปึ๊บนะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับทุกคน สองพันเก้าร้อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรอบที่สองนะครับ อ่า สองพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปนะครับ skill แรกนะครับ skill Z ปัก สองพันสี่ร้อย นะครับคือแบบไม่ได้กดค้างหน้านี้อ่าเฮ้ยเดี๋ยวผมตีตัวนี้ตายก่อนอันนี้อีกปึ๊บ สี่พันแปดร้อย อะไรอะน้องทำไมทำไม damage มันคือแบบว่าแบบมันมันเหวี่ยงจังอะเพราะว่านี่นะครับทุกคนเพราะว่าแบบว่าอ่ามันไปไกลกับไปไม่ไกลนะก็คือแบบมันจะผลักไปอย่างงี้ปรื๊ด สี่พัน โอเคไม่ถึง ห้าพัน นะครับทุกคนอ่ะเอาแบบว่าไม่ถึง ห้าพัน ละกันนะครับเนาะก็ skill Z นะครับทุกคนเนาะไม่ถึงแต่ถ้าเรากดค้างอย่างนี้ ปื้อ หกพันหนึ่งร้อย นะครับทุกคนเออ หกพันหนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวเราลองกดค้างอีกตัวนึงดูนะครับดูว่าจะ หกพันหนึ่งร้อย หรือเปล่าถ้า หกพันหนึ่งร้อย ก็คือเลขนิ่งละ ไป หกพันหนึ่งโอเคทุกคน หกพันหนึ่ง นะครับก็คือ skill แรก หกพันหนึ่ง เนาะโอเคเราเอาอิงจากการกดค้างแล้วกันแล้วก็ skill X นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคน X ปิ้ว สามพันเก้า สี่พันหก โอ้โห สี่พันหก นะครับประมาณ สี่พันหก นะครับเดี๋ยวลองอีกตัวนึงละกันนะครับนี่เดี๋ยวนะครับทุกคน ปิ้ว สี่พันหก โอเค สี่พันหก นะครับเอาแบบระยะไกลเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองมาตีเลยนะครับว่ามันจะเท่าไหร่กันนะครับทุกคนครับเรียบร้อยได้มาแล้วนี่ได้มาแล้วนี่นะครับทุกคนถ้าเราอัปเกรดนะครับมันก็จะขึ้นเป็นดาวอย่างนี้เนาะเออแต่ถ้าเราจะอัปเกรดอีกใช่ไหมมันจะอัปเกรดไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมันอัปเกรดไปแล้วเราตีธรรมดานะครับตอนนั้นผมตีไปประมาณ สองพันเก้าร้อย ป่ะอ่าเราลองมาตีดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ปิ้ว สามพันหนึ่ง ขึ้นมาประมาณสองร้อยนะครับทุกคนอ่า แล้วก็อ่า skill แรกนะครับกดค้างนะครับตอนนั้นเป็น หกพันหนึ่ง ใช่ไหม หกพันหนึ่ง จะเป็นอะไร หกพันสองร้อย โอ้โหไม่รู้มันเร็วไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับทุกคนแต่จาก หกพันหนึ่ง เป็น หกพันสองร้อย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้นปะมันก็แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ หกพันสองร้อย เองทุกคนไม่ต้องไปอัพก็ได้จริงๆเลยโอ้ ดูนะครับดู skill skill X นะครับทุกคนปิ้ว โอ้สี่พันเก้าร้อยจากสี่พันหกร้อยเนี่ย skill skill X เปลี่ยนไปมากทุกคนจาก สี่พันหกร้อย เป็น สี่พันเก้าร้อย ตอนนี้ผลเกิดแล้วนะครับทุกคนเออเดี๋ยวเราไปหาผลไหมเออเดี๋ยวเรามาดูว่าผลอะไรโอเคเดี๋ยวมาลองอีกครั้งนึง ปิ้ว ปิ้วโอเค สี่พันเก้าร้อย โอเคทุกคนซึ่งเราก็อัพเสร็จแล้วนะครับเนาะถ้าใครจะอัพก็รีบไปอัพนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับไม่รู้ว่ามันคือเกาะไหนนะทุกคนอันนี้มันก็จะไกลกว่าเดิมส่วนอันนี้มันก็จะใกล้กว่าเดิมเพราะว่าไฮด้านี่นะครับทุกคนเพราะว่าเกาะไฮด้าแน่ๆเลยอ่ะไฮด้าทาว หกสิบนี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาดูนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนเนาะอยู่ใส่ อยู่ใส่น้องบ้าเฮ้ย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 มาตรงนี้แล้วมันไกลมาตรงนี้มันใกล้แล้วมันก็ไกลฝั่งนี้ปะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวข้างล่างแน่ๆเลยว่ะข้างล่างนี่ไง ฮะ อ๋อ ผมอยากบอกเลยนะครับว่าผมเพิ่งสุ่มได้ผลอันนี้ไปนะครับทุกคนซึ่งมันก็เก็บไม่ได้ด้วยเพราะว่าตัวผมเต็มโอ้สุดยอดจริงๆโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับเนาะสรุปนะครับดาบโอเด้งคู่นะครับเราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ damage มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า skill X แตกต่างมากก็ไปทำกันนะครับทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็อ่าทำไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ <laughs>